พระพุทธองค์ทรงพระนามว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็เพราะได้ตัดสรู้อริยสัจส,สี่พิษุทั้ง,งหลายความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้สี่อย่างเหลา่าไหนเล่าสี่อย่างคือความจริงอันประเสริฐคือความทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และความจริงอันประเสริฐคือทางดําเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้แลความจริงอันประเสริฐสี่อย่างภิกษุทั้งหลายเพราะได้ตัดสู้ความเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่างเหล่านี้ตถาคตจึงมีนามอันบัณฑิตกล่าวว่าอารหันตสัมมาสัมพุทธะพิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้เถิด